อาชีพช่างตัดผมเนี่ย มันเป็นอาชีพที่จะต้องอาศัยทักษะของงานฝีมือเนี่ยสูงมาก กว่าคนคนหนึงจะมาเป็นได้เนี่ยใช้เวลาเป็นปีๆครับ แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนด้วยที่ไปเรียนไปฝึก แล้วจะสามารถทำอาชีพช่างตัดผมเลี้ยงตัวได้จริงๆ ไองานฝีมือหรือว่าทักษะตรงเนี้ยพวกเราที่ Black Amber เรียกว่า hard skill ครับ ประเด็นมันมีอยู่ว่าในอาชีพช่างตัดผมเนี่ยเรามีแค่ hard skill หรือทักษะทางด้านงานฝีมือเนี่ยมันไม่พอครับ เพราะว่าเราทุกคนต้องบริการลูกค้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันคงไม่มีใครในที่เนี้ย สามารถหิ้วหัวลูกค้ากลับไปตัดที่บ้าน ตัดเสร็จคอยแพ็คแล้วก็ส่งแกร็บคืนลูกค้าวันรุ่งขึ้นมีไหมฮะคือเราต้องบริการลูกค้าเนี่ย คนต่อคน หัวต่อหัว ตัวต่อตัว ในทุกๆ ครั้งที่เราทำงานฝีมือ เพราะฉะนั้นเราหลีกเลี่ยงคำว่างานบริการไม่ได้เลย คราวนี้งานบริการเนี่ยจะทำให้ดีได้เนี่ย มันต้องใช้ทักษะอีกประเภทหนึ่ง นั่นคือทักษะของหัวใจ หรือฝรั่งเรียกว่า soft skill สำหรับพวกเรามันแปลว่าการที่เราสามารถบริการลูกค้าได้แบบ custom made ฮะยกตัวอย่างเคสให้ฟัง คุณเอ็ดดี้ เวลาคุณเอ็ดดี้มาตัดผมเนี่ย มันเหมือนเป็นวันพักผ่อนของเขาอะครับ เขาจะสูบซิการ์ก่อนหนึ่งตัว แล้วก็ดื่มกาแฟหนึ่งแก้ว ก่อนจะยอมขึ้นไปตัดผม เวลาเรารู้ว่าคุณเอ็ดดี้จะมาเนี่ย เราจะตั้งกากาแฟต้มรอไว้เลยทำความสะอาดที่เคียวบุหรี่ให้เรียบร้อย เขามาถึงทุกอย่างถูกจัดเตรียมไว้ให้เขาหมดแล้ว โดยที่เขาไม่ต้องขอสักคำคุณมาคัสมีลูกสาวชื่อน้องโซอี้และเขาจะมาด้วยกันตลอดเวลา เวลาคุณพ่อตัดผมอยู่กำลังพักผ่อนเลย คนทุกคนที่ Black Amber ก็จะช่วยกันเลี้ยงน้องโซอี้ คุณพ่อก็สามารถพักผ่อนได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าไว้ใจพวกเรา ให้เลี้ยงลูกสาวเขา นี่คือความหมายของคำว่าทักษะ ของ soft skill หรือว่าทักษะของหัวใจที่เรามีใน Black Amber เรื่องสนุกของมันก็คือทักษะ soft skill หรือทักษะของหัวใจเนี่ย มันสามารถฝึกฝน สามารถเรียนรู้ได้ เหมือนกับทักษะของ hard skill หรือทักษะของงานฝีมือ ที่ทุกคนได้เรียนรู้กันมาเลยครับ ผมอยากให้ทุกคนได้มีโอกาส ลองศึกษาดูว่างานบริการทำให้ดีมันทำยังไง มันมีขั้นตอนแบบไหนบ้าง เพราะว่าทักษะของหัวใจเนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เรามีมิตรภาพดีๆ กับลูกค้าของเราได้ คือสิ่งที่ทำให้ลูกค้ารักเราได้ คือสิ่งที่ทำให้เกิดรีวิวดีๆ ใน Google ได้ ทักษะของหัวใจเนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่จะทำให้อาชีพของเรามันมีความสุขมากขึ้น แล้วก็มีความหมายมากขึ้น